แรกต้มน้ำให้มันฮ้อน
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็ต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวอาดเนาะพี่น้อง มาเบิ่งพ่อครัว หึพ่อครัวตดเด้อ <laughs> บักฮา
อีบ้าเลยอ่ะเอ้ยมึงกะ
คือเหม็น
มันหางบ่มันดอกกระทัน
บ่
ความตด
พ่อครัวสิมาต้มปลาทู ต้มปลาทูเฮ็ดหยัง
ต้มป่น
ต้มป่นเนาะพี่น้อง ปลาทูสองโตพี่น้อง โตบักใหญ่พี่น้องเอ้ย นี่ใส่หยังแหน่แหละ
มะขามมันไข่
มะขามกับหัวสิงไคเนาะ ปาดน้ำครึ่งหม้อพู้นเนาะ
นะเพื่อป่น
อ๋อ
ต้มน้ำมันร้อนก่อนมันจึงแซ่บ
พ่อครัวก็ยังบ่ทันได้เฮ็ดหยังแล้วก็กินไปหลายเติบเลยพี่น้อง บ่จักข้าวปุ้น บ่จักขนม แต่เช้ามานี่ บ่จักข้าวจี่ ยังสิกินข้าวอีกพี่น้อง เบิ่งกระโตดู กินหลายปานน่ะ กระโตเพิ่นแห้งปานพี่สังพี่น้อง กินหลายเอาซื่อๆ กินหลายก็บ่ลงแข้งลงขา
ถ้าเบิ่งเริ่มต้นเฮาใส่หยังแหน่ ใส่เกลือจักหน่อย กับแป้งนัวแหน่บ่วงบ่ใส่เลย
ใส่เกลือกับผงนัวพี่น้อง
แป้งนัวบ่แม่นผงนัว เกลือ
อายิโนโมโตะ
เกลือใส่ประมาณนี้
พิลึกเทน
น้ำมันหลายพี่น้องเอ้ย
พ่อครัวเฮ็ดกินเป็นตาสิบ่แซ่บพี่น้อง เป็นตาเค็ม ไตวาย
พอเลยเฮ็ดกินหวานนี่จังนั้นนะ จังบ่มันเกลี้ยงมันแล่นทั้งน้ำสดน้ำก็จนบ่เหลือ แป้งนัวนี่ใส่บ่หลายปานใด ใส่ส่ำนี้พอ
ส่ำใด
นี่เบิ่งดีๆแซ่บ
แป้งนัวใส่หน่อยเดียวพี่น้อง เพิ่นย้านหมอยหล่นบ่จัก <laughs> ย้านผมหล่นบ่แม่น
ปิดไว้ ต่อไปก็สิใส่ปลาทูให้เบิ่ง
ปลาทูใส่เป็นโตนี่
อ้าว หรือว่าใส่แต่หาง นี่ปลาทู
สองโต โตบักใหญ่พี่น้อง
ฝาหม้อบ่ต้องปิดให้มันสนิทมันสิคาว
วิธีพี่น้อง
เปิดให้มันออกจักหน่อย จังบ่คาว 3 นาทีวิมัน <laughs> ปิดไว้ให้มันเดือดเดือดร้อนๆ กินได้เลย ฮ้อนพดแห้งๆก็เปิดระบายออกจังบ่คาว
แนวนั้นบ่พี่น้อง โอ้ยแดดเด้อพี่น้องมื้อนี้ อากาศกันฝนคือสิบ่มาเลยแหละ เมื่อคืนนี่ก็คือว่าหมอก น้ำหมอกตก คือสิบ่มีฝนเลยแหละ บางคนก็เกี่ยวข้าวแหละพี่น้อง
ข้าวเกรียบบ่เขาด้วย
จักแล้ว คือเห็นเขานั่งอยู่ในนี่เขาจะเจอเห็นนี่ เขาจะเกี่ยวเลยเด้ ในนาเขาอันบาบูนี่ ในบ่อนซูแปลมาคอน เขาก็กำลังออกพี่น้อง กำลังเป็นห่วงยังบ่พอเหมาดอก
มันเริ่มพดแห้งแล้วพังเสียงเอา
เชอ ไก่อยากเข้าในเฮือน เบิ่งดีกว่าพี่น้องแดดออก
งามงามแดด
เรื่องอ่องตอง
มันบ่แดง
คือ สิบ่มีผลดอกเบิ่งแต่เทิงฟ้าพี่น้อง
เออฝนฟ้าอากาศบ่นี่
กลับมาเบิ่งต้มปลาทูพี่น้อง
น่านให้อายมันออกมันก็บ่คาวเวลาเขาต้ม
เพิ่นสิต้มปลาทูป่น คือบ่ลวกผัก
ลวกแล้วบ่ทันแล้ว
บ่ได้เอาออกมา มาสิไปเอา มาแล้วพี่น้องมาแต่เอาผักกาดมาลวกพี่น้อง ผักกาดหยังนี่ผักกาดซ้อมบ่ ฮะ
กะจอ
ผักกาดซ้อมบ่
จักพักยังว่าบ่เป็นแล้วก็ย่า
<laughs> อ่ะ
บอกไผอาวนะ
เอาแล้วแหละ
แล้วเลย ต้มไว้เลย
เอาป่นตัว
เอาไปป่นปิด
มา เพิ่นไปแล้วพี่น้อง เพิ่นป่นเพิ่นป่นบ่เป็นเพิ่นว่าพ่อครัวก็ <coughs> มาลวกผักนำพี่น้อง ล้างแล้วแล้วพี่น้องสิมาลวก ถ้าอันนี้ ถ้าไฟอยู่พี่น้อง นี่พี่น้องต้มปลาทูพด จวดจวดอยู่พี่น้องเดือดแห้งอะไร เพิ่นสิต้มป่น สุกแล้วบ่เนาะพี่น้อง เบิ่งกัน ถ้าอีกแป๊บหนึ่ง กินป่นปลาทูลวกผักพี่น้อง มื้อวานนี่ก็นึ่งกะหล่ำสองหัวเบิดเช็ดเตลิดพี่น้อง แซ่บโพดโพ นึ่งกะหล่ำ ก็ต้มยำปลาทู พ่อครัวเพิ่นเฮ็ด แต่บ่ได้ถ่ายคลิป <coughs> คาลูกน้อยพี่น้อง เลยบ่ได้ออกมาถ่าย มื้อนี้น้องเจนกะอยู่นำป้าเพิ่น ก็เลยมีเวลาถ่ายคลิปพี่น้อง ป้าเพิ่นพาไปนั่งอยู่พุ้นพี่น้อง นั่งอยู่พุ้นพี่น้อง มันมีฮ้าน ฮ้านให้นั่ง มื้อนี้บรรยากาศยามเช้าก็แดดเป็นพิเศษ คือสิบ่มีฝนแหละเนาะ ฝนก็ น้ำก็บ่เต็มโอ่งซ้ำพี่น้อง ล้างโอ่งไว้สองไห สองโอ่ง ล้างโอ่งไว้สองโอ่งแล้วกัน ได้น้ำหน่อยเดียวหนึ่ง เปิดเบิ่งมื้อวานนี่ โอ่งโตมีสังกะสีนะ โอ่งโตนี้ยังบ่มีน้ำพี่น้อง ว่าสิให้มันเต็มแล้วสิเปลี่ยน เอาสังกะสีมาเปลี่ยน กับฝนก็บ่มาแล้ว โต่งน้ำไว้กินยามแล้งนำพี่น้อง ซื้อเขาก็แพง ซื้อเขาก็ห้าตุก 100 บาท 100 หนึ่งก็ 34 35 แหละเนาะ เดี๋ยวนี้ อยู่ปากช่อง 35 แหละ ตลาดน้อยก็ 35 อยู่บ้านเฮาได้แต่ 34 แล้ว เงินขึ้นขนาดพี่น้อง เงินไทยขึ้นขนาด พอแล้วพี่น้องสิปรุงแล้วสิลวกผักกันเด้อพี่น้องเด้อ บ่มีไผถือกล้องให้ก็สิบ่เห็นเนาะ บ่ได้ถ่ายคลิปพี่น้อง ถ่ายป่นแล้ว แล้วก็อันนี้ก็คือแบ่งให้น้องกี้เนาะ น้องกี้มานั่งเล่นนำ
โอ้ยอย่าตายนะ
แบ่งให้น้องกี้เมื่อกินเนาะพี่น้อง
หนาก็บ่สวย
เพิ่นว่าบ่ให้ถ่ายหน้าก็บ่สวย เบิ่งกีตาร์ก่อนพี่น้อง
อีนายอันนี้ ลบ ลบบ่ต้องถ่ายต้องถ่ายอะแต่หูบ่ได้ลงแล้วก็พ่อจะว่าบ่ได้ลงคลิปเด้อ
ป่นปลาทูพี่น้องกับลวกผักพี่น้อง ลวกผักกาด อันสาวอาดก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสาวอาดแหน่เด้อพี่น้อง บ๊ายบาย